เร็วคือสิ่งที่ต้องทำก่อนนะคะ งานเร็วแล้วถ้าเป็นงานหนักแปลว่าเรานั้นจะเครียด แต่ถ้าเกิดว่างานเบาและเป็นงานที่ทำช้าได้
bossaum ครับ เห็น bossaum ทำงานหนัก bossaum มีวิธีจัดการเวลาในการดูแลตัวเองยังไงครับ
โอเคค่ะหนึ่งนะคะ เราจะต้องรู้จักเรื่องของการจัดการเวลากับตัวเองก่อนนะคะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ 24 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่บอสพูดเสมอคือเรื่องของการจัดการเรื่องของงานของเรา เร็ว ช้า หนัก เบา เรื่องนี้ขยายใจความได้ในเรื่องของเร็วคือสิ่งที่ต้องทำก่อนนะคะ งานเร็วแล้วถ้าเป็นงานหนักแปลว่าเราจะเครียด แต่ถ้าเกิดว่างานเบาและเป็นงานที่ทำช้าได้ ไม่ต้องรีบนะคะ เรื่องนี้ขยายความได้ไปดูติดตามที่ bossaum ซ่าค่ะ เวลาคือการกำหนดตัวคุณเองว่าคุณมีวินัยพอที่จัดการได้ไหม คนรวยคนมีเงินนะคะ จะมีคุณค่าในเรื่องของเวลาแล้วก็รักษาเวลามากที่สุดค่ะ อันนี้คือสิ่งที่มีค่าสำหรับคนที่จัดการได้แล้วก็เป็นนักธุรกิจตัวจริงค่ะ